รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การเดินทางแห่งความสุขกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ จังหวัดระยอง ยังมีมุมมองที่น่าค้นหา เส้นทางประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า อาหารและวัตถุดิบท้องถิ่น สวนผลไม้นานาชนิด และวิถีชีวิตของชาวภาคตะวันออก สัมผัสความสุขมุมมองใหม่ และออกเดินทางไปกับเรา at My Way ทางสายสุขปี สอง One Day Trip ที่จังหวัดระยองในวันนี้นะครับ เราเริ่มต้นชมความอลังการของอนุสรณ์เรือหลวงประแสที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ราชนาวีไทย หลังจากนั้นนะครับตามผมไปหลงเสน่ห์ย่านเก่ากันที่ชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแส ชมอาคารบ้านเรือนโบราณ วิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน ชิมอาหารอร่อยๆกันที่ร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์ และล่องเรือชมความสวยงามของแม่น้ำประแสกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ at My Way ทางสายสุขปี สอง นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดระยองแบบ หนึ่ง วันเต็มๆ one day trip เลยนะครับ กับคอนเซ็ปต์เท่ๆครับ เป็นเที่ยวแบบคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอแกลงที่ปากน้ำประแสครับ จะพามาย้อนรอยดูประวัติศาสตร์นะครับ รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องหลงใหลและก็หลงรักเหมือนกับผมครับที่ไม่มีหุ่นดีให้คุณขย้ำมีแต่แก้มจ้ำม่ำให้คุณขยี้ อนุสรณ์เรือรบหลวงประแส ตั้งตระหง่านอยู่ที่ชายหาดประแส ตำบลปากน้ำประแส จากถนนสุขุมวิทนะครับ มุ่งหน้าจันทบุรี เลี้ยวขวาที่สี่แยกประแส ไปตามเส้น สามหนึ่งหกสอง จนสุดทาง จะมีป้ายบอกทางไปตลอดจนถึงอนุสรณ์สถานเลยครับ จุดแรกนะครับที่ผมอยากจะพาคุณผู้ชมมาเช็คอินนะครับนั่นก็คืออนุสรณ์เรือหลวงประแสนั่นเองนะครับที่เราเห็นทางด้านนี้นะครับนี่คือเรือที่ยิ่งใหญ่นะครับและก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่ชาวประแสเนี่ยนะครับเขาเนี่ยชื่อ โอ้โห สวัสดีครับลุงนุครับ
สวัสดีครับ
ลุงนุนะครับก็คือเรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งคือ
หัวหน้างานส่งเสริมการท่องเที่ยวของเทศบาลตำบลปากน้ำประแสครับ
พูดถึงที่มาที่ไปดีกว่าครับของเรือหลวงแห่งนี้ครับ
ครับเรือหลวงประแสลำนี้ก็มีอดีตที่น่าประทับใจนะครับ
ครับ
เป็นเรือที่ไปร่วมรบในสงครามเกาหลีเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
ครับ
ในช่วงนั้นเกิดข้อพิพาทระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ทางเกาหลีเหนือนั้นก็ลุกไล่เกาหลีใต้จนจะสุดเขตแผ่นดินแล้ว
ครับ
นะครับก็ได้เรือหลวงประแสไปร่วมระดมยิงขับไล่จน เกาหลีเหนือถอยเรือประแสเนี่ยลำนี้เป็นลำที่สอง
ครับ
ลำแรกเนี่ยไปเกยตื้นในน้ำน้ำของเกาหลีเหนือ
ครับ
เนื่องจากว่าจังหวะที่เราหลวงประแสเราเข้าไปเนี่ย
ครับ
เกิดพายุหิมะไปเกยตื้นในน้ำน้ำของเกาหลีเหนือ
ครับ
เพื่อเป็นการป้องกันข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็เลยต้องระเบิดทิ้ง
ครับ อันนี้คือหมายเลขสอง
ต้อง ลำในหมายเลขสองเป็นลำที่ทางสหประชาชาติก็ขายให้ในราคาถูกครับเหมือนเหมือนชดเชยลำแรก
ลุงนุผมสงสัยมากแล้วหมายเลขเนี่ยฮะสี่หนึ่งสองนี่คือหมายเลขอะไรไม่ใช่หมายเลขการผลิตหรือว่าหมายเลขของเรือเหรอฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับหมายเลขสี่หนึ่งสองเนี่ยเรือเรือหมู่เรือแบบฟริเกตพิฆาตเรือประจันบานพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีเลขนำหน้าด้วยเลขสี่
เพราะอะไรครับ
นะครับ เป็นหมู่เรือกองเรือฮะ
อ๋อ
นะครับส่วนใหญ่เรือหลวงเนี่ยเขาจะมีเรือชื่อตามแม่น้ำตามปาก แม่น้ำตามเกาะตามอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เรืออย่างเรือหลวงประแสนี่ก็มีชื่อตามปากแม่น้ำของเรา
ก็คือเป็นนี้เลยอนุสรณ์เรือรบหลวงประแสตรงนี้นั่นเองขออนุญาตขึ้นไปดูได้ไหมฮะ
ครับตามนี้เลย ครับ ฮะ ได้ครับได้
ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยไหมฮะหรือว่าเปิดให้แบบว่าชมฟรี
อ๋อปกติให้ฟรีฮะแต่สำหรับฟอยอาจจะมีฮะ
อ้าวปะโถลุงนี่พูดไปเรื่อยเลย มาเริ่มที่โซนแรกเลยโซนหัวเรือนะครับบริเวณนี้เนี่ยเขาใช้ทำอะไรครับบริเวณนี้ตรงด้านนี้ผมเห็นมีโอ้โหโซ่อะไรใหญ่โต
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นโซ่สมอฮะ
สมอ
อันนี้เป็นฟันสมอ
ครับแล้วตรงนี้ฮะนี่คือปืน
อันนี้คือปืนฮะเขาเรียกปืนแบบเฮดฮอกปืนเป็นปืนยิงต่อสู้อากาศยาน
อันนี้คือเขานั่งตรงนี้เหรอฮะ
นะครับ ฮะจะนั่ง
นั่งได้ไหมฮะ
นั่งได้ครับนั่งข้างนี้ก็จะหมุนข้างหนึ่งจะหมุนขึ้นหมุนลง
ขออนุญาต โอ้โหใช้คนกี่คนเนี่ยลุงนุในการยิงปืนลำนี้
ปืนลำนี้ปกติถ้านั่นก็ต้องมีถึงสี่คนครับคอยหมุนสองคนคอย
สี่คน
เอากระสุนคอยป้อนให้เข้าในรังเพลิง สองคน
แล้วลูกเรือในลำนี้สมมุติว่าในช่วงนั้นที่สมัยมีการรบกับเกาหลีเหนืออะไรต่างๆเนี่ยประมาณกี่คนได้ครับในการที่อยู่บรรจุได้อยู่บนเรือลำนี้
ก็มีทหารสองร้อยสิบหกนายฮะ
โอ้โห
ครับสองร้อยสิบหกนายอย่างเรือลำนี้เนี่ยจะเป็นเรือกู้ชีพ
เรือกู้ชีพนะฮะ
นะครับหรือเรือเรือสอดแนมอย่างว่าสมมติว่าเราจะไปในพื้นที่ที่เป็นเกาะเป็นอะไรฮะเรือใหญ่เราเข้าไม่ได้เราก็อาจจะใช้เรือลำเล็กอันนี้จะมีอยู่สองลำฮะเรา
ครับ ในช่วงที่ใช้การจะมีอยู่สองลำนะฮะ
ใช่ครับ
มาแล้วนี่เขาเรียกว่าปืน
อันนี้อันนี้จะเป็นเป็นกลฮะ
ปืนกลเออแล้วปืนกลเนี่ยเขายิงได้กี่นัดต่อนาทีครับลุงนุ
ครับก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบนัดต่อนาที
โอ้โหรัวเลยนะนาทีหนึ่ง อย่างนี้เลย
ครับก็คนคนที่เอาหัวไหล่ใส่ในนี้ยิงนี่ก็
แล้ว กล้ามขึ้นอ่ะ เหมือนเป็นการนวดไปด้วย
<laughs> คอคอคอแทบหักคอแทบหัก
ตัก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 อย่างนี้ด้วยนะครับเอออันนี้มีกี่กระบอกครับต่อบนลำเนี้ย
นะครับ ในลำนี้น่าจะมีอยู่ประมาณเจ็ดกระบอก
เจ็ดกระบอกด้วยกัน
เอาเอาเอาสักกระบอกไหมฮะ
อ๋อข้าวหลามเหรอฮะ
เอาไปนอนเอาไปนอนกอด
ข้าวหลามเหรอฮะ
ปืนฮะ
ไอ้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 จะบ้าเหรอลุงเนอะโธ่พูดอย่างนี้ไปดูมุมอื่นต่อดีกว่าไปฮะเชิญด้านนู้นเลยฮะ เราขออนุญาตลุงนุไปดูหอบังคับการหน่อยดีกว่า Sir yes sir เชิญครับท่าน
ครับเชิญครับผม
อะ
ห้องกัปตันตรงนี้ก็จะมีเข็มทิศ
ครับ
นะครับนี่ ถูกก็ออกไปเรียบร้อยแล้ว
โหตรงนี้เย็นเลย
นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเก้าอี้ที่ผู้ผู้บังคับการเรือนั่ง
สบาย ครับก็อย่างที่ลุงนุบอกนะครับว่าเวลาเขาจะยิงเนี่ยเขาจะมีทางด้านผู้บังคับบัญชาการเรือเนี่ย
ครับ
จะคอยสั่งการจากจุดนี้นะครับซึ่งก็จะมองเห็นไปเนี่ยอย่างตรงเนี้ยแล้วก็จะมองเห็นมุมที่มันสูงขึ้นแล้วก็ท็อปมากขึ้นซึ่งก็เป็นวิสัยทัศน์ที่ดีในการที่จะทำการวางแผนกลยุทธ์ในการที่ยิงคู่ต่อสู้นะฮะ แต่ลักษณะนี่คือคงเดิมมากเลยนะฮะลุงนุครับค่างบประมาณในการดูแลแล้วก็แบบ renovate restoration เรือลำนี้นี่แบบใช้ไปเท่าไหร่ฮะที่ให้ลงเดิมคงเดิมแบบนี้ฮะ
ก็ ก็ใช้ไปเกือบร้อยล้านแล้วนะ
หนึ่งร้อยฮะ
คือคือซ่อมคือซ่อมหลายๆครั้งเข้าเนี่ย
ให้มีความคงเดิมที่สุด
การบำรุงรักษาครับผม
โอ้
ตรงนี้จะเป็นจะเป็นทองเหลืองแทบทั้งหมดเลยเนี่ยที่หายหายไปเนี่ยฮะช่วงหนึ่งที่ที่ทองเหลืองขึ้นแพงเนี่ย
คน อืม
พวกเนี้ยไม่ไม่รู้คุณค่าของของของอ่ะ
ครับ
ว่าของพวกนี้มันมีค่าทางจิตใจมีค่าทางประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
ก็ขโมยเอาไปขายกัน
อืมน่าเสียดายนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับเรือรบปากน้ำประแสเนี่ยนะครับมาเที่ยวดูแต่ตามือต้องต้องได้แต่อย่าหยิบกลับบ้านไปนะครับเพราะว่าเราจะได้เก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูกันด้วยนะครับอ่ะไปเที่ยวกันต่อดีกว่าลุงนุไป
ครับ
การเดินทางจากอนุสรณ์เรือรบหลวงประแสไปยังชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแสให้ใช้ถนนเทศบาลเก้าตรงขึ้นไปเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเทศบาลเก้าจะเจอศาลเจ้าพ่อต้นไทรตรงไปเล็กน้อยจนถึงถนนเทศบาลเจ็ดเป็นถนนเลียบริมน้ำผ่านตลาดสดก็ถือว่าถึงชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแสแล้วครับ จากอนุสรณ์เรือรบหลวงประแสนะครับเรามาเที่ยวกันต่อนะครับที่ตลาดเก่าปากน้ำประแสใช่ไหมครับลุงนุครับ
ครับผมครับ
ที่นี่นี่ประวัติความเป็นมานี่มีมากี่ปีแล้วครับที่ตลาดแห่งนี้ครับ
โอ้ตลาดนี้มีมาเป็นร้อยปีแล้วครับ
ครับ
สมัยก่อนด้านหน้าจะเป็นท่าเรือฮะเพราะเรืออ่าพวกเรือประมงเนี่ยจะเอาปลามาขึ้นที่นี่
ครับ ครับ
ครับก่อนที่จะส่งไปตามตลาดต่างๆนะครับก็มาขึ้นที่
ครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ดูเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยก็จะตลาดก็จะคึกคักเป็นพิเศษแต่เวลานี้เรามาช่วงสายๆแล้วนะลุงเนาะ
ครับคือครับ ครับครับ
ตลาดอาจจะแบบว่าอาจจะวายหน่อยแต่ก็ยังมีบางร้านที่เขายังเปิดอยู่ให้คนได้มานักท่องเที่ยวได้มาเดินเล่นกันด้วยเราไปเดินเล่นกันดีกว่าครับไปครับ
วาย ใช่ครับ ครับ ครับเชิญครับเชิญครับ ถ้าตอนเช้านี้จะคึกคักมากไหมถนนเส้นนี้ครับผม
ครับ คือส่วนใหญ่นี่คือเป็นบ้านที่เขาอยู่มาเป็นแบบตั้งแต่สมัยนั้นเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วใช่ไหมฮะลุงฮะ
ใช่ครับก็อยู่สืบทอดกันมาครับ
นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นเรียกว่าเป็น signature เวลาใครมาก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้นี่
ครับ
อนุสรณ์สถานเรือรบหลวงปากน้ำประแสตรงนี้นะฮะสวยงามมากเลย
ใช่ครับ ครับ
แล้วบ้านส่วนใหญ่เนี่ยลุงนุแป๊บหนึ่งนะฮะคืออย่างเงี้ยอย่างหลังเนี้ยเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไหมฮะหรือว่านี่คือ
อันนี้สภาพเดิมๆครับ
อันนี้คือสภาพเดิมเลย
ครับ ที่ที่เนี่ยเราจะมองบ้านแต่ละหลังเราจะมองช่องลม
ครับ
นะแล้วก็บานเสียม
บ้านเซียมคืออะไรมันจะเป็นพับพับเป็นพับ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 อย่างนี้
ครับแล้วไปแอบไปข้างหนึ่ง
แล้วแอบด้านนี้เป็นการประหยัดพื้นที่
ครับแล้ว ประหยัดพื้นที่
และได้หน้ากว้างด้วย
ใช่ครับเวลาเราจะปิดบ้านเราก็กางออก
อ่า มันก็จะเป็นพึบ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 
ครับ
นี่ผมสังเกตนะสะอาดสะอ้านมากนะคุณผู้ชมดูสิฮะแทบจะไม่มีขยะเลยระเบียบเรียบร้อยเผลอๆบางบ้านบางหลังเนี่ยเขามีการแยกขยะด้วย
ครับ
แล้วที่ผมเห็นนะก็มีการติดแบบว่าช่วยกันรณรงค์ใช้หลัก สาม อาร์ ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
Reduce Reuse Recycle
ครับ
นี่
อันนี้ก็เป็นจะเป็นรูปภาพโบราณ
อ๋อสมัยนั้นเหรอ
คือคือกิจกรรมของคนสมัยก่อนเนี่ยเห็นไหมเวลามีงานอะไรก็จะแต่งชุดไทยพวกนี้จะมีความรักความสามัคคีกันในหมู่คณะ
ฮะ ครับ ครับ
มีอะไรก็ช่วยกันสมัยก่อนเนี่ยทำอะไรไม่ต้องจ้าง
ครับ
เขาจะเรียกลงแขก
ลงแขก
ครับลงแขกคือมีมีอะไรปั๊บก็มาช่วยกัน
ช่วยกัน ครับ
ทำทำกัน
อืม
พออีกบ้านหนึ่งจะทำ ก็ไปช่วยกันเหมือนเดิม ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านโบราณ
ครับ
เป็นกางเกงกางเกงจีน
อ๋อกางเกงกับขากล้วยอะไรต่างๆต่างๆ
นะครับหรือ ครับหรือเกงโชเลเดี๋ยวนี้เขาจะตัดทรงใหม่ๆฮะสีสันมากมาย
ครับสวัสดีครับขออนุญาตนะฮะ
นะครับอันนี้เจ้าของเจ้าของร้านเลยครับ
รู้จักกันใช่ไหมฮะ
เก่าแก่เลยครับเจ้านี้
อ๋อสวัสดีฮะเฮียครับอ๋อทำไมถึงยังขายอยู่เพราะอะไรเฮีย
เก่าแก่
เขาก็จะมีคนใช้อยู่
อ่า
เขาใช้แล้วเขาก็ยัง ติดใจเขาก็ยังใช้อยู่เรื่อยๆ
ขายมากี่ปีขายมากี่ปีแล้วตรงนี้กางเกงเลอย่างเดียวเลยตรงนี้
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ขายมาได้ตลอดเรื่อยๆมาตลอดเลย
ก็ทำมาอาชีพเดียวนี่แหละ
โอ้โหเจ๋งเลยอ่ะ คือผมต้องบอกนะว่าเป็นตลาดเก่าที่สะอาดมากไม่เหมือนกับตลาดเก่าที่อยู่ในบริเวณรอบๆกรุงเทพเขาก็จะมีตลาดเก่าร้อยปีหลากหลายเยอะแยะมากมายแต่ว่าที่เนี่ยผมว่าคงความดั้งเดิมแล้วก็ความสะอาดสะอ้านไว้
ครับ คือของเราเนี่ยมีโครงการพลเมืองยุคใหม่ชุมชนไร้ถัง
ครับ
พยายามจะไม่ไม่ให้มีถังขยะมากนะ
ครับ
คือให้ชาวบ้านเนี่ยรู้จักคัดแยกขยะจากครัวเรือน
ครับ
ก็คือประแสไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง
ครับ
แต่คนประแสทุกคนต้องเข้ามามีความร่วมมือกัน
ครับ
ช่วยกันครับมันก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
เฮ้ย เหมือนผมได้ยินเสียงเสียงหนูหรือเสียงอะไรป่ะฮะลุงนุฮะ
เสียงเสียงค้างคาวฮะ
ค้างคาวหรือค้างคืนครับ
ค้างคาวฮะค้างสองคืนก็ได้จะนอนนอนตามข้างฝาเต็มเลยเห็นไหม
โอ้ยนี่นี่ไงเต็มเลย เฮ้ยลุงนุแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นเป็นช่องอะไรเยอะแต่ว่าทำไมเขาไม่อยู่แค่ตรงช่องนี้เพราะอะไรอ่ะ
ช่วงช่วงนี้มันมีมีลมผ่านเย็น
ครับ
นะฮะแล้วข้างล่างนั้นมันมีความชื้น
อ๋อเหมือนในถ้ำ
ค้างคาวปกติครับลักษณะเหมือนถ้ำ นะครับเขาก็เลยมานอนอยู่ข้างๆนี้เยอะมาก
อืม นี่ก็คืออีกหนึ่งเสน่ห์นะครับของตลาดเก่าชุมชนปากน้ำประแสนะครับใครมาต้องมาเจอครับพี่ๆค้างคาวครับผมไปเลยครับ
ครับ
ที่นี่คืออะไรฮะบ้านหลังนี้คือ
อ่าตรงนี้เราจะมาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านครับคือการยกยอเคย
ครับ ครับ
มาเลี้ยงปลาในกระชังอะไรพวกนี้ครับผม
ครับ อันนี้คือเป็นบ้านที่ยังคงความอันนี้เอาไว้ใช่ไหมฮะ
ครับบ้านดั้งเดิมฮะอายุ
วิถีชาวบ้าน โอ้สวัสดีนะครับขอโทษนะครับเจ้าของบ้านสวัสดีครับขออนุญาตครับ ด้านในมียกยอนะฮะ เอาละสวัสดีครับพี่ครับอ่านี่เป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมลุงนุ
ครับเจ้าของบ้านฮะแล้วก็เป็นเจ้าของแพปลานี้
อ่า
นะครับปกติเขาจะเลี้ยงเป็นกระชังปลากระพง
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงหนึ่งก็ต้องยกยอด้วย
นี่นะฮะนี่ก็คือได้ประมาณหนึ่งอยู่เขาเขาเพิ่งยกไปขออนุญาตลองดูได้ไหมฮะอ่าลุงนุระวังครับ นี่นะฮะ ที่เราเห็นนะฮะ
ขึ้นมาสดๆปิ๊งๆได้ครับได้
จับได้ไหมฮะ ก็คือจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบบอาชีพหลักแหละแล้วก็เป็นวิถีชีวิตที่เขามีมาตั้งแต่เป็นอายุแบบร้อยๆปีแล้วนะครับของชาวปากน้ำประแสนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้วก็เป็น เงินหมุนเวียนภายในชุมชนของเราด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
แหมแจ๋วมากใครแวะมาที่ปากน้ำประแสต้องแวะมานะครับ ขอบคุณนะครับพี่เผือกพี่แหม่มครับ ไปครับพี่นุไปไปกันต่อ
ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสายวัฒนธรรมนะครับ ปกติเราก็
เอาไว้เช็คอินได้ ใครมาก็จะได้รู้ว่าเรามาที่ชุมชนตลาดเก่าปากน้ำประแสครับ
ถูกต้องครับ ตรงนี้จะเป็นร้านขนมปังที่อร่อยของตำบลปากน้ำประแสเลย
ครับ
นะครับจะเป็นขนมปังเป็นขนมเปี๊ยะแล้วก็ขนมเค้ก
ครับ
นะครับหน้ามะพร้าวร้านนี้อร่อยมาก
ขนมบ้านครู
บ้านครู
นี่ชื่อเขานะครับใครมาก็แวะมาได้มีกาแฟสดด้วยเสาร์อาทิตย์ผมแนะนำมาเสาร์อาทิตย์จะคึกคักหน่อยเนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
เสาร์อาทิตย์ช่วงเช้าจนถึงก่อนสักก่อนเที่ยงอะเนาะ
ครับผม
น่าจะกำลังคึกคักอยู่นะครับ
ครับถ้ายิ่งมาช่วงหกโมงเช้าเลยเนี่ยตลาดเขาจะคึกคืนมาก
ครับ
นะครับมาซื้อปลาสดซื้อของสดนะครับมาทำทานกันอะไรกัน
ครับ
นะครับ
ครับผมเอาละฮะอันนี้ก็คือเที่ยวพอหอมปากหอมคอนะแต่ตอนนี้เริ่มหิวแล้วแถวนี้ตลาดชุมชนเก่าเนี่ยเขามีร้านไหนร้านเด็ดๆไหม
ครับเอ่อก็ถ้ามาเที่ยวที่นี่พลาดไม่ได้ที่จะพาไปก็คือร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์นะครับร้านนี้อาหารอร่อยบรรยากาศดีเชิญครับเดี๋ยวเราไป
ลุงนุ โอ้โห ครับผม แล้ว
ทานอาหารกัน
ตะกี้เราได้เคยมาด้วยสดๆมาให้ร้านเจ๊หน่อง
ครับ ใช่ครับเอามาต้มยำ
ไปเลยดีกว่าไปหิวแล้วครับไป
ไปครับ
ร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์เป็นร้านริมน้ำอยู่ในตัวชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแสครับแต่ถ้าเดินทางผ่านหน้าสถานีตำรวจปากน้ำประแสวิ่งตรงมาจะเห็นที่จอดรถจอดรถแล้วเดินมาในตัวชุมชนบ้านเก่าริมน้ำก็จะเจอร้านเลยครับ มานี่เราถึงแล้วเจ๊หน่องแซ่บเวอร์
ครับ ใช่ครับ
ร้านนี้ทำไมถึงไฮไลท์คือใครที่มาตลาดเก่าชุมชนปากน้ำประแสต้องมาที่นี่เพราะว่า
เพราะว่าอาหารอร่อย นะครับบรรยากาศหลังร้านนี่ดีมากที่นั่งสะดวกสบายเย็น
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็สามารถชมทิวทัศน์ฝั่งตรงข้ามได้
โอ้โห
ทั้งช่วงกลางวันและตอนเย็นที่พระอาทิตย์จะตกน้ำบรรยากาศสวยมาก
เห็นว่าล่มตลอดทั้งวันเลย
ครับผม
โอ้โหแจ๋วเลยงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับว่าเขาจะ มีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างตามเข้ามาเลยครับเจ๊หน่องแซ่บเวอร์
ครับ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ๊หน่องแซ่บเวอร์สวัสดีครับเจ๊หน่องครับพอดีว่าลุงนุนะฮะตะกี้ออกไปทำภารกิจนิดหน่อยฮะเดี๋ยวลุงนุกลับมาหาเราอีกนะครับผมเจ๊หน่องแซ่บเวอร์นะฮะอาหารส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอาหารที่เป็นอาหารซีฟู้ดแล้วก็เป็นอาหารพื้นถิ่นด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยเจ๊หน่องเนี่ยนะครับยังควบตำแหน่งเป็นประธานชุมชนบ้านเก่าริมน้ำอีกด้วยใช่ไหมครับผมเพื่อให้รายได้ในกระจายหมุนเวียนแล้วก็ชุมชนของเราเนี่ยได้มีงานมีอะไรให้ทำกันด้วยนะครับผมเอางี้ดีกว่าพูดถึงร้านนี้หน่อยดีกว่าว่าร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์เนี่ยอาหารส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เป็นอาหารซีฟู้ดแล้วก็เป็นอาหารพื้นถิ่น
อืมพื้นถิ่น ใช่ค่ะ ใช่ อืม จะใช้เอาอาหารอย่างเงี้ยที่พี่พี่หน่องทำให้ฟอยทานอย่างเงี้ยฟอยไปเอาเคยมาเห็นไหม
ครับ เจ๊แหม่ม
ใช่อันนี้เราก็ใช้วิธีแบบนี้ของพี่หน่องก็คือใช้ของชาวบ้านอะทุกอย่างเอาเอามาส่งเราเพราะว่าถือว่าเราช่วยชุมชนเวลาพูดถึงเคยฟอยจะนึกถึงอะไรลูกฟอยจะนึกถึงแต่ว่าทำกะปิอ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาทุกอย่างที่อยู่เนี้ยมาทำให้รู้ว่าเคยไม่ได้ทำแค่ได้กะปิ
ครับ พูด กะปิ ครับ ครับ
ถ้าเรามีเคยอยู่เป็นวัตถุดิบแล้วเอาเคยมาทำข้าวเกรียบกันดีไหม
ครับออกเป็นข้าวเกรียบเคยเขามีแต่ข้าวเกรียบกุ้งนี่ข้าวเกรียบเคย
เออ กุ้งข้าวเกรียบปลาถูกป่ะเราลองเอาข้าวเกรียบเคยมาทำดูซิ
ครับ ครับ
เอ้ยมันก็ทำได้ไอ้อย่างเงี้ยอย่างวัตถุดิบผักกระชับฟอยพี่หน่องจำได้ว่า
ผักกระชับนี่คือโอ้โหนี่คือทุกเทปทุกซีซั่นก็จะต้องมีผักกระชับ
ใช่ ใช่แต่พี่หน่องเปลี่ยนให้เป็น ส้มตำกระชับทอด
ครับ ครับ
เมนูนี้คือปลาฮื้อแส
ครับ
มันก็จะเป็นอาหารของทางทางประแสอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมาแล้วก็ต้องมีตัวนี้
ครับ
ทานไปเอาเรามีอะไรดีปลาที่อยู่ในชุมชนเราก็เอาตัวนี้ขึ้นมาใช้
ครับ
หมึกกระตอยหมึกกระตอยไหมหนูเคยเห็นตัวนี้ไหมลูก
มึกกระตอยคุ้นๆนะฮะ เหมือนคุ้นๆว่าน่าจะเคยแพ้น้ำดำอ่า
ใช่ไหมแต่หนูเคยกินน้ำดำ อ่าพี่จำได้เทปนั้นจะเป็นหมึกน้ำดำ
โหนี่แฟนคลับรายการเราตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง
อ่า อันนี้ของพี่หน่องทำเป็นหมึกผัดและอีกตัวหนึ่งจะเป็น
ครับ
signature ของทางร้านเลยข้าวผัดประแสใช่เครื่องเคียงประแสมีอะไรเด่นทอดมันกุ้งปลาปลาหมึกก็ทุกอย่างมาใส่ในจานในร้านเราทุกคนได้หมดถูกปะ
เดียวง่ายๆ ครับ ครับ แล้วนี่เปิดมานานหรือยังครับ
ถ้าเป็นเจ๊หน่องแซ่บเวอร์จริงๆเจ็ดปี
พูดถึงเรื่องร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์มาแล้ว ตอนนี้ขออนุญาตชิมหน่อยดีกว่าว่าแซ่บเวอร์จริง
ได้ค่ะ ได้
ๆ หรือเปล่านะครับ ผมขออนุญาตถอด face shield
<laughs>
face shield เฮ้ย อร่อยมาก
เออเนาะ
กินง่าย มันไม่รู้สึกเค็มเหมือนแบบ เหมือนเวลาเราได้กินเคยกะปิหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ มันหอม
เมนูต่อมาครับ อันนี้ไข่เจียวเคย นี่ อันนี้ อันนี้เป็นไข่เจียวเคยนะครับ ซึ่งเคยเนี่ยตะกี้ที่เราเจ๊แหม่มเขาให้มา เอามาทำเป็นวัตถุดิบได้ด้วย มันจะมันๆ หอมๆ ต่อมาอันนี้ฮะพี่แซอันนี้วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับพี่หน่องครับ
อันนี้ก็จะมีปลาตะไคร้หัวหอมแล้วก็ผักกาดขาว
สมุนไพร
แครอท
เปรี้ยวหวานเผ็ด มันแตกซ่านอยู่ในลิ้นสมุนไพรเฟี้ยวฟ้าวอยู่ในปากมาก อืม ผมว่าน้ำยำคือ I love มันทำให้ทุกอย่างมันกลายเป็นชูขึ้นมาแล้วแบบ มันทำให้รสชาติแบบกลมกล่อมเข้มข้นอร่อยมากครับ มันมันมีน้ำอยู่ข้างในตัวมันนะกัดไปเลยมันเปราะ มันหวานหวาน
ใช่มันจะหวานเพราะมันตัวเล็ก
หวานหวานมันมัน อืมไหนขออีกคำหนึ่ง
มันจะอร่อย
ไม่ค่อยรู้สึกมันตัวเล็กมาหน่อย อยากให้มันแบบเปราะในปาก อร่อยกินเพลินต่อมานี่เลยอันนี้คือ
ต้มยำ ต้มยำ
ต้มยำเคย
อ่ะแล้วเดี๋ยวฟอยลองทานแล้วลองว่ามันมีความแตกต่างจากอย่างอื่นยังไงตัวตัวเคยนะ
อืม มีความมันของตัวเคย มีความแบบสมุนไพรอะไรต่างๆ มันไม่ได้แบบว่ามัน balance กันดี มันกลมๆ ตัวมันนุ่ม เฮ้ยลอยมาจากไหน เป็นไปได้ยังไง เอ้ย
นี่ ครูในกะลาขนมกะลาเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างบ้านเรามันจะมีอยู่สองร้านให้ทำขนมกะลาใช่ไหมขนมกะลามันจะมีความหวานอยู่แล้วน้ำเชื่อมเราจะไม่หวานมากเราจะให้คุณถ้าคุณชอบหวานคุณกินกับตัวกะลา
มะพร้าว ครับ ครับ ด้วยนะ อันนี้เหมือนแบบบิงซูอะนะเกาหลี
เออป่ะ
บิงซูเขาเรียกหวานเย็น แต่ที่อยากให้เธอเป็นนั่นคือหวานใจ
เออ
เอ้ย
กินกันกินกัน
อ่าโทษโทษโทษครับ อืมสดชื่น
เห็นไหม ใช่ไหม
หายร้อนเลย อร่อย
มันจะต้องแยกเป็นสองส่วนนะลูกไอตัวนี้คือวุ้น
วุ้นอ่ะวุ้น
วุ้นทำจากใบครู
ครับ
กะลานั่นคือขนมกะลาหรือขนมชารสของประแส แล้วก็เอาสินค้าของสองตัวที่มีอยู่ชุมชนมาใส่ในร้านเรา
เจ๊หน่องแซ่บเวอร์เนี่ยเป็นร้านที่อีกหนึ่งร้านที่ผมรู้สึกว่ามันอร่อยแล้วก็ถ้าเกิดกลับมาที่ปากน้ำประแสเราต้องมาเพราะมันแซ่บเวอร์จริงๆแล้วก็น้ำจิ้มต่างๆแล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่เขาสนับสนุนคนในชุมชนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สดแล้วก็เป็นสิ่งที่ support กันในชุมชนเพราะฉะนั้นฮะฝากร้านหน่อยเจ๊หน่องช่วงนี้
ค่ะ นิดนึงอยากให้จองนิดนึงอะค่ะเพราะว่าอย่างฟอยเห็นไหมร้านพี่ไม่ได้ร้านใหญ่คือเราเราเราอยากเหมือนกับเราทำให้
ลองก่อนเนาะ
ให้ญาติพี่น้องกินอะ
เพราะว่าบางทีจองไว้เราจะได้เตรียมวัตถุดิบได้เนาะไม่ไม่สิ้นเปลืองเนาะ
ใช่ใช่สิ่งที่เราจองแล้วสั่งใช่ใช่ค่ะแล้วเราก็คือสิ่งที่สำคัญคือฝากชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแสด้วย
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่หน่องแซ่บเวอร์มากๆขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยจริงฮะนี่ผมกินไม่หยุดเลย ตอนนี้อิ่มมากเลยนะสำหรับเจ๊หน่องแซ่บเฟอร์นะฮะตะกี้พี่นุนะฮะก็ไปปฏิบัติภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาอยู่กับเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราไปเที่ยวกันต่อจะพาผมไปเที่ยวไหนต่อบริเวณปากน้ำประแสครับพี่นุครับ
ครับเดี๋ยวเราไปล่องเรือชมลำน้ำประแสครับชมวิถีชาวบ้านไปชมเหยี่ยวแดง
ครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราไปนั่งเรือเที่ยวเล่นกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวไปดูครับว่าบรรยากาศจะชิลขนาดไหนไปเลยครับ
ครับเชิญครับ
เรือจ้าเรือโบกนี่เรือรออยู่แล้ว ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณปากน้ำประแสนะครับก็ได้ ล่องเรือชมวิถีชีวิตนะครับของชาวปากน้ำประแส อู่เรือเก่านะครับบริเวณริมน้ำรวมไปถึงบ้านเก่าแก่ที่อยู่บริเวณริมน้ำที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับซึ่ง บางท่านเนี่ยก็ยังใช้ชีวิตอยู่นะลุงนู้นะ
ครับครับ
อายุเป็นร้อยก็ยังอยู่นะมีคน
ยังอยู่ครับยังอยู่
เออเพราะว่า
ก็อยู่สืบทอดกันมาฮะ
ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเห็นป่าชายเลนซึ่งมีอย่างที่บอกว่ามีแสมกับโกงกาง
ครับ
ใช่ไหมฮะร่วมอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำให้เป็นระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับ
นะครับก็จะมีประโยชน์มากมายเลยโดยเฉพาะว่า
ครับ
ในในหมู่ของไม้ป่าชายเลนเนี่ยเขาจะสามารถฟอกอากาศ
ครับ
มากกว่าปลาบก สี่เท่าด้วยกัน
อืม
ครับเวลาเราเข้าไปในป่าชายเลนมันจึงจะร่มร่มรื่นร่มเย็นครับตรงนี้
อากาศเลยบริสุทธิ์อะเนาะ
ครับผม
เออ เอาละถัดเข้ามาหน่อยนะครับจากบริเวณปาก เขาเรียกว่าปากปากน้ำประแสนะครับผมเข้ามาลึกด้านในเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาเนี่ยจะเป็นป่าชายเลน
ปากน้ำประแสครับผม เป็นป่าชายเลนครับ
บริเวณนี้เห็นพี่นุบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลย
ครับปกติแล้วทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีนกเหยี่ยวหรือเหยี่ยวแดงเนี่ยมาอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
นะครับแต่กลางวันเนี่ยเขาจะออกไปบินหากินไปไกล แต่พอเย็นๆเนี่ยเขาจะกลับมาอาศัยอยู่แถวนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามาตอนเย็นๆเนี่ยเราจะเห็นนกเหยี่ยวเนี่ยบินเป็นร้อยๆตัวเลย
ครับ ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับเรียกได้ว่าสามแยกของสามชุมชนใช่ไหมลุงนุ
ครับผมเป็นเป็นจุดที่รวมสามชุมสามตำบล
คือยังไงฮะ ครับ
นะครับซึ่งเป็น ตรงบริเวณนี้เนี่ยเป็นจุดที่ว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเรือเข้ามานะครับ
ครับ โอ้โหนี่ก็คือเสน่ห์นะครับของชุมชนเก่าปากน้ำประแสนะครับก็มีจุดท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าแฟนๆรายการสนใจครับอยากจะมาท่องเที่ยวแบบนี้ตามรอย at My Way ทางสายสุขปีสองเนี่ยจะสามารถติดต่อลุงนุหรือว่าประสานกันได้ยังไงบ้างครับลุงนุครับ
ครับก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หก เก้า หนึ่ง ห้า เก้า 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 หกครับเอกชัยเนตรมณีครับก็สามารถที่จะติดต่อเรื่องที่พักเรื่อง รถนำเที่ยวเรือนำเที่ยวหรือกิจกรรมต่างๆจะมาคาดหอยมา ยกยอเคยวางอวนปู
ครับ
อะไรได้หมดครับ
ครับผม
ครับผม
ผมว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์นะครับของชุมชนเก่าปากน้ำประแสนะครับเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ผมรู้สึกว่าคือมาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนแบบว่าเหมือนทุกครั้งที่มานี่เป็นครั้งแรกของผมด้วยที่ได้มาท่องเที่ยวปากน้ำประแสแบบเต็มตัวนะครับนี่คือเสน่ห์ที่ผมหลงใหลและอีกหนึ่งอย่างที่ผมหลงใหลของชุมชนเก่าปากน้ำประแสเนี่ยก็คือความสะอาดสะอ้านของชุมชนของเขาผมว่ามันเริ่มมาจากการเริ่มต้นเล็กๆครับจากการแยกขยะนะครับระดับจากครัวเรือนไปถึงระดับชุมชน ซึ่งการแยกขยะเนี่ยนอกจากจะลดปริมาณขยะแล้วเนี่ยผมว่ายังเป็นการช่วยลดการสิ้นเปลืองนะครับของทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ลดการสิ้นเปลืองของพลังงานเชื้อเพลิงต่างๆอีกด้วยนะครับผมว่าง่ายๆครับคืออย่างเช่นว่าแค่พลาสติกเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเอาไปเนี่ยเขาอาจจะเอาไปต่อยอดนะครับไปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้หรือว่าเอาไปใช้เป็นอย่างอื่นได้อีกด้วยง่ายๆครับแค่เริ่มจากตัวคุณในการแยกขยะเท่านั้นเองครับบ้านเมืองของเราก็น่าอยู่ขึ้นแล้วครับเอาละครับวันนี้นะครับ at My Way ทางสายสุขปีสองนะครับผมหมดเวลาลงแล้วนะครับครั้งหน้า at My Way ทางสายสุขปีสองจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้นห้ามพลาดวันนี้ผมและลุงนุที่ปากน้ำประแสขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ ขอบคุณครับลุงนุครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับมีอยู่ว่าหมายเลขที่อยู่บนเรือรบหลวงประแสคือหมายเลขอะไรระหว่างข้อ เอ สี่หนึ่งสอง หรือข้อ บี สี่หนึ่งห้า พร้อมบอกว่าชอบช่วงไหนของรายการเพราะอะไรผู้ที่ตอบคำถามถูกและให้เหตุผลโดนใจทีมงานมากที่สุดรอลุ้นรับรางวัลจาก GC จำนวนสองรางวัลสามารถตอบคำถามผ่านทาง Facebook พี ที ที Global Chemical ตั้งแต่ตอนนี้และติดตามรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลท้ายรายการสัปดาห์ต่อไปได้เลยครับ เพราะสามเณรคือเด็กและเราก็ต่างมีความฝันจะดีแค่ไหนครับถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ให้การศึกษาเพื่อเติมเต็มอนาคตด้วยเมตตาและให้ปัญญาแก่ผู้ด้อยโอกาสอย่างแท้จริงขอเชิญนะครับร่วมทำบุญเพื่อพัฒนาการศึกษาแก่สามเณรผู้ด้อยโอกาสของโรงเรียนมงคลวิทยาวัดเขาสาบจังหวัดระยองให้ได้เรียนฟรีจนถึงปริญญาตรีทั้งนี้นะครับทุกๆการบริจาคครบแปดร้อยบาทสามารถรับกระเป๋าผ้าอัพไซคลิ่งที่ระลึกคอลเลกชันการกุศล GC ร่วมกับปักจิตปักใจจำนวนหนึ่งใบพร้อมสามารถบริจาคและนำใบเสร็จออนไลน์ไปใช้ลดหย่อนภาษีได้สองเท่าหรือบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่ สอง สอง สา ม หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง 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 โรงเรียนมงคลวิทยา วัดเขาสาบ และแสดงใบเสร็จเพื่อขอรับกระเป๋าได้ที่ Facebook พี ที ที Global Chemical ซี เอส อาร์ GC นะครับขอมอบต้นทุนในการผลิตกระเป๋าให้กับโรงเรียนมงคลวิทยา และต้นทุนในการปักผ้าให้กับโครงการปักจิตปักใจ ภายใต้สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ นี่ฮะเก็บขยะกันเถอะเพื่อบ้านของเรา เก็บขยะกันเถอะเพื่อบ้านของเรา ชาวแกลงของเรา ปากน้ำประแส